สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆของการ DIY การทำครีมนะคะ เป็นครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำและยังทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสเต่งตึงเนียนกระชับด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีนี่ค่ะตัววิซีนะคะ วิซีค่ะวิซีเจลว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แล้วก็มีตัวนี่ค่ะ หัวเชื้อไฮยานะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฮยาลูรอน มีวิตามินซี มีอัลฟาอาบูตินนะคะ มีวิตามิน B3 หาซื้อได้ที่ CJ หรือว่าเซเว่นก็ได้ค่ะ ตัวไฮยาตัวนี้นะคะ จะช่วยชะลอวัยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ ลดริ้วรอยและยังทำให้ผิวนุ่มเด้งเต่งตึงเนียนใสด้วยค่ะ แล้วยังมีวิตามิน B3 มีวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเด็ดคือตัวนี้จะมีอัลฟาอาบูตินนะคะ ที่ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำลดรอยดำจากสิว แล้วก็ยังช่วยปรับสภาพสีผิวนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ และยังลดความหมองคล้ำของผิวหน้าของเราได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ตัววิซีเจลว่านหางจระเข้นะคะ เราจะทำประมาณใช้ประมาณ7 วันค่ะ 2 ช้อนชานะคะ 2 ตัวนี้หาซื้อได้ที่ CJ หรือว่าเซเว่นนะคะ ตัวหัวเชื้อไฮยานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ เป็นการทำ DIY ครีมนะคะ ครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งเป็นสูตรใช้เช้าเย็นค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และยังทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้น เนียนนุ่มเด้งใสขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็หากระปุกนะคะ เก็บไว้ค่ะ ใช้ทาเช้าเย็นได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็หากระปุกเก็บไว้ค่ะ สูตรนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้นลดฝ้ากระ แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นค่ะ นี่นะคะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็มาทำ DIY การทำครีมเองเลยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ